ปากกาเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนที่มีความสำคัญและได้รับความนิยมอย่างมากในการประกอบอาชีพต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นปากกาพลาสติกหรือปากกาโลหะก็ตาม ซึ่งโดยทั่วไปนั้นปากกาที่เราใช้งานอยู่จะมีหลักการทำงานโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นหลัก โดยแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำหมึกปากกาไหลลงมาสู่หัวปากกาผ่านลงมาซึมเข้าสู่กระดาษและกลายเป็นตัวอักษรต่างๆแต่หากเราต้องการใช้งานปากกาโดยในสถานที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงอย่างนอกโลกล่ะ แน่นอนว่าปากกาที่เราใช้งานอยู่นั้นไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับการใช้งานบนผิวโลกอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เอง องค์กร NASA จึงได้มีการคิดค้นและต้องการที่จะผลิตปากกาที่จะสามารถใช้งานบนอวกาศได้ขึ้นมานั่นเองครับ ฟังดูแล้วก็เหมือนจะสมเหตุสมผลใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าประเทศรัสเซียกลับไม่คิดเช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกา เพราะประเทศรัสเซียได้มีการประกาศที่จะไม่ใช้ปากกาบนอวกาศ เพราะเชื่อว่าต่อให้ปากกาจะไม่สามารถใช้งานบนอวกาศได้ แต่ดินสอยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติ การที่องค์กร NASA ทุ่มงบประมาณในการผลิตปากกาที่จะใช้งานบนอวกาศได้ถึงล้านเหรียญสหรัฐนั้น จึงเป็นการใช้งบประมาณโดยสูญเปล่าทำให้ในช่วงเวลานั้นองค์กร NASA โดนวิจารณ์และโจมตีอย่างมากจากประชาชนหลายฝ่ายครับ แต่ถึงแม้ว่าองค์กร NASA จะได้รับคำวิจารณ์ต่างๆนานาในแง่ลบก็ตาม แต่องค์กร NASA เองก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะผลิตปากกาที่สามารถใช้งานบนอวกาศได้อยู่ดี จนมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพอลซีฟิชเชอร์เจ้าของบริษัทปากกา Fisher Pen Company ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและมีความรู้สึกท้าทายอย่างมากในการผลิตปากกาให้สำเร็จ เขาจึงเริ่มคิดค้นและทำการผลิตจนประสบความสำเร็จในปีคริสตศักราช 1965 โดยใช้เงินลงทุนไป 1 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 30 กว่าล้านบาท โดยใช้เวลาคิดในการคิดค้นปากกานานถึง 5 ปีด้วยกันเลยทีเดียวครับ ปากกาที่พอลซีฟิชเชอร์ผลิตขึ้นมานั้นถูกใช้ชื่อว่า Fisher Space Pen หรือเรียกสั้นๆว่า Space Pen หรือปากกาอวกาศ ซึ่งปากกาอวกาศที่ถูกผลิตออกมานั้นไม่ใช่เพียงแค่สามารถใช้งานบนอวกาศได้เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิติดลบถึง 35 องศาเซลเซียส จนถึงที่มีอุณหภูมิสูงสุดถึง 120 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ หลายๆ คนอาจจะมีความสงสัยคล้ายๆกับสหภาพโซเวียตว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงไม่ยอมใช้ดินสอบนอวกาศ ทั้งๆที่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายมาก จริงแล้วนั้นการใช้ดินสอบนอวกาศนั้นมีผลกระทบอย่างมากต่อการทำงานบนอวกาศ เนื่องจากไส้ของดินสอนั้นมีความเปราะ สามารถแตกหักได้ง่ายและเมื่อขีดเขียนลงบนกระดาษก็ยังมีเศษของดินสอหลงปะปนออกมา ซึ่งในพื้นที่ที่ปราศจากแรงโน้มถ่วงนั้น เราไม่สามารถทราบได้เลยว่า ชิ้นส่วนของดินสอที่หลุดออกมานั้น จะไปติดขัดอยู่กับอุปกรณ์ของนักบินอวกาศหรือไม่ ซึ่งหากชิ้นส่วนเหล่านั้นไปกระทบจนทำให้อุปกรณ์อวกาศเสียหาย ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อนักบินอวกาศได้ เพราะในสภาวะบนอวกาศนั้น หากเกิดความผิดพลาดแม้แต่ 0.1% ก็อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ได้ นอกจากนั้นแล้วไส้ของดินสอยังเป็นสื่อที่สามารถติดไฟได้ง่าย ทำให้องค์กร NASA เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้เหมือนครั้งยานอพอลโล 1 จนนักบินอวกาศเสียชีวิตถึง 3 รายนั่นเองครับ เมื่อลองฟังสาเหตุตรงนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่าองค์กร NASA นั้นสามารถหาแนวคิดในการแก้ปัญหาในระยะยาวได้อย่างชาญฉลาดมาก เพราะได้มีการวิเคราะห์ถึงผลเสียที่เกิดขึ้นในอนาคตมากกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่โด่งดังและกลายเป็นเรื่องเล่าให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมในความฉลาดของสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบันครับ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ